ฮัลโหลครับ หลวงปู่ทวด รุ่นไหว้ครูครับผม องค์นี้ปล่อยครับ สร้างมาสามสิบเหรียญเท่านั้นครับ วัดสร้างให้ นี่ครับ หลังยันฮะ รุ่นไหว้ครู องค์นี้สวยครับ
เจอพวกแล้ว
ปล่อยครับ
เจอพวก
ต้องการ
เดี๋ยววันนี้กลับบ้านไปจะเล่นโทรศัพท์เก
ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์
ชื่อเล่นเขาอ่ะ
แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด
เขียวแพงนามสกุลเขียวแพง
ปล่อยครับ หลวงปู่ทวด รุ่นไหว้ครู
อะ
ชาอดครับ